สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนานะคะ คลิปนี้แอดจะทำบนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปล่างนะ เพราะว่าแอดยังคำนวณล่างไม่เสร็จนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูเนาะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ แอดหยุดไปหลายงวดเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ติดลมไปหน่อย เอามาดูของงวด ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเนาะ มันหยุดไปหลายงวด ตั้งแต่แอดหยุดตั้งแต่งวดนี้นะคะ ที่ออก 85 เนาะ มาดูงวดที่ 11 นะคะ งวดที่ 11 งวดนี้ออกอะไรออก 89 เข้านะคะ เข้า 8 เข้า 9 เนาะ ออก 89 เข้านะคะ เข้าตรงหลักหลักสิบหลักหน่วยไม่เข้ากลับเนาะ ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ 89 มาดูงวดที่ 12 หลุดนะคะ ออก 67 งวดที่ 13 ก็หลุดนะคะ ออก 65 เข้าบรรทัดเดียวกันค่ะ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ งวดวันที่ 3 มกราเนาะ 68 เนาะ เป็นคลิปแรกนะคะ ของปีใหม่นะคะ เอามาดูของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนกับหลักพันนะคะ บวกกัน <coughs> เราก็ลบด้วย 1 คงที่นะคะ 2 บวก 9 ได้ 11 ลบ 1 ก็เป็น 10 นะคะ ก็เหลือ 0 เนาะ ใช่ไหม อันนี้ต้องเป็น 0 1 2 3 นะคะ <coughs> 9 11 0 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักแสนคูณ 2 คงที่นะคะ 2 คูณ 2 ได้ 4 4 5 6 7 นะคะ สูตรนี้เนาะ ถ้าจับคู่นะคะ มันก็จะได้ 04 05 06 แล้วก็ 07 14 15 16 17 24 25 26 แล้วก็ 27 34 35 36 37 นะคะ เอามาดูสูตรที่ 2 สูตรนี้หลุดนะคะตั้งแต่ 85 งวดที่ 11 ก็หลุด ออก 89 งวดนี้ ก็หลุดนะคะ ออก 67 งวดที่ 13 ก็มาบรรทัดเดียวกันนะคะ หลุดออก 65 ถ้าชนเนาะ ถ้าสูตรนี้ชน 3 3 4 5 6 เดี๋ยวแอดขอข้ามสูตรนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูสูตรนี้เนาะ สูตรใหม่นะคะ เพราะว่าสูตรมันหมดโควต้าไปหลายสูตร แอดก็เลยต้องคิดสูตรใหม่ให้ <coughs> สูตรนี้ใช้หลักพันบวกกับหลักสิบบนนะคะ แล้วก็ลบ 1 คงที่ 4 บวก 0 นะคะ ก็จะได้ 4 ลบ 1 ก็เป็น 3 4 5 6 ส่วนหลักหน่วยนะคะ ใช้หลักแสนคูณกับหลักหมื่น 7 3 21 บวก 1 ก็เป็น 2 3 4 งวดนี้เข้า 44 เข้า 44 นะคะ ต้องขออภัยด้วยแอดป่วย แอดไม่ได้ป่วยนะคะ แต่ว่าไอเพราะแอดชอบกินน้ำแข็ง มันก็เลยไม่หายสักที อ่ะ มาดูงวดที่ 2 นะคะ หลักสิบได้ 6 7 8 ส่วนหลักหน่วยได้ 9 0 1 2 ชนกันที่ 9 นะคะ มาหลักสิบเนาะ แล้วก็หลักหน่วยเข้าที่เลข 2 นะคะ ออก 92 ออก 92 นะคะ มาดูงวดที่ 3 มันชนกันแบบนี้หลุดนะคะ ออก 85 แอดขอข้ามเนาะ มาดูงวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 4 <coughs> งวดที่ 4 หลัก 10 ได้ 6 7 8 9 นะคะ ส่วนหลักหน่วยได้ 9 0 1 2 ออก 8 9 นะคะ ชนกันที่ 9 ก็มานะเนี่ย แต่ว่างวดนี้มาหลักหน่วย งวดนี้ชนกันมาหลัก 10 นะคะ ออก 8 9 เข้าตัวตรงนะคะ มาดูงวดที่ 5 นะคะ งวดที่ 5 หลัก 10 ได้ 6 7 8 9 ส่วนหลักหน่วยได้ 7 8 9 0เข้าตรงหลักเนาะ หลัก 10 เลข 6 หลักหน่วยเลข 7 มา 5 งวดนะคะ หลุดไป 1 งวดเนาะ หลุดงวดที่ 3 นะคะ อ้าว มาดูงวดที่ 6 นะคะ งวดที่ 6 หลัก 10 ได้ 3 4 5 6 ส่วนหลักหน่วยได้ 5 6 7 8 นะคะ ออก 6 5 65 เนาะ เข้าตรงนี้เนาะ ก็ถูกเป็นงวดที่ 5 นะคะ มัน 6 งวดแต่หลุดไป 1 งวด ก็เข้าเป็นงวดที่ 5 เข้าตรงหลักนะคะ เอามาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ ของพรุ่งนี้เนาะ วันที่ 3 มกรานะคะ ของลาวพัฒนาบน สูตรนี้ใช้หลักพันบวกกับหลัก 10 บนนะคะ ลบ 1 คงที่ 9 บวก 6 ได้ 15 ลบ 1 ก็เป็น 14 นะคะ ก็ 4 5 6 7 นับเรียงตัวไปเลยนะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นคูณกันนะคะ 2 คูณ 2 ได้ 4 แล้วก็ 2 คูณ 2 ได้ 4 นะคะ บวกอีก 1 ก็เป็น 5 เนาะ ก็จะได้ 5 6 7 8 ก็จะได้นะคะ ถ้าจับคู่นะคะ เดี๋ยวจับคู่ให้นะคะ 4 5 4 6 4 7 แล้วก็ 4 8 นะคะ 5 5 5 6 5 7 5 8 6 5 6 6 6 7 6 8 7 5 7 6 7 7 7 8 ชนกันที่ 5 6 7 สูตรนี้ชน 5 6 7 8 9 ถ้าเด่น แอดจะหาตัวเด่นยังไงล่ะ มันชนกันที่ 5 6 7 ตรงนี้นะคะ มันเห็นไหม มันจะชนกันที่ 4 5 6 7 อันนี้ เห็นไหม อันนี้ 3 4 5 6 แอดว่ามันน่าจะมาตัวหนึ่ง 4 5 6 4 5 6 อันนี้นะคะ แอดว่าน่าจะมาหลักสิบ เห็นไหม ถ้า 4 5 6 มาหลักสิบ เราก็ต้องเอาทุกชุดนะคะ งวดนี้ 4 5 6 มาหลักสิบ ถ้ามาหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยอาจจะเป็น 5 6 7 8 4 5 6 อาจจะมาของตัวหามมาตัวนี้กับตัวนี้ แต่สูตรนี้ไม่ต้องกลับนะคะ คือมาตรงหลัก แต่มันมี 12 ชุดเนาะของบนเนาะ เดี๋ยวเราไปหาสองตัวล่างนะคะ แล้วก็ดูหลักร้อย เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ งวดของสูตรใหม่เนาะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ